สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับเซียนรันมุมมองเซียนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล 4 บอลชุด 1 บอลเต็ง
ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2563 เริ่มคู่แรกกันเลยนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างแชมป์เก่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ กำแพงวางมาเจ้าบ้าน จาก 1 ชั้นนะครับ ตอนนี้ไหลลงมาเหลือแค่ครึ่งชั้น โอ้โห ดูแล้ว จากกำแพงที่ไหลลงมาน่ากลัวมาก ไปดูสถิติ กันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง แข่ง 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 นัด มี 17 แต้ม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้แข่ง 8 นัด ชนะ 6 ยังไม่เสมอใครนะครับ แพ้ 2 มี 18 แต้ม อันดับในตารางคู่คี่สูสีกันมาก สถิติเจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วบ้านเลสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลบุกมาถล่ม 4-0 และก็เกมในบ้านลิเวอร์พูลก็เฉือนชนะไป 2-1 สถิติ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลกับในลีกยังไม่แพ้ใครเลย เปิดบ้านก็ชนะไปทั้ง 2 นัด และก็ไปเยือนก็เสมอทั้งคู่ เกมนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 ส่วนทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุด บุก เสมอเกมแพ้เกมหนึ่งนะครับ เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-0 แต่นัดล่าสุด ก็เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันไป 1-0 นะครับ คู่นี้นะครับ กับกำแพงที่ไหลมาแบบนี้ ผมกัดฟันเลสเตอร์ยันเสมอได้เป็นอย่างน้อย ผมมองไปที่เลสเตอร์ซิตี้ คู่ต่อไปนะครับ กัลโช่เซเรียอาอิตาลี AS โรม่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของปาม่า คู่นี้กำแพงให้เจ้าบ้าน เหนือกว่า 1 ชั้น แต่ว่าตอนนี้กำแพงไหลมา ชั้นนิดๆแล้วนะครับ ไปดูสถิติกันเลยครับ เจ้าบ้านโรม่า แข่งไปแล้ว 7 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 14 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนปาม่าแข่ง 7 นัด ชนะแค่ 1 นัด เสมอ 3 แพ้ 3 มี 6 แต้มอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง สถิติการเจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว AS โรม่าเปิดบ้านเฉือนไป 2-1 สถิติ 5 นัดหลังสุด ในลีกของโรม่า ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ นัดล่าสุดบุกไปชนะเจนัวถึงถิ่น 3-1 ส่วนทีมเยือน ปาม่า 5 นัดหลังสุดในลีก ก็ แพ้แค่นัดเดียว ก็คือบุกไปแพ้อูดิเนเซ่ 3-2 นัดล่าสุด เปิดบ้านเสมอฟิออเรนติน่า 0-0 หนักไปทางเสมอนะครับ คู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านยังเหนือกว่า ลุ้นประตูที่ 2 ไปที่โรม่า คู่ต่อไปศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลาน คู่นี้ กำแพงให้ นาโปลีเหนือกว่า นิดๆนะครับ ไปดูสถิติกันเลย เจ้าบ้าน นาโปลีอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง แข่ง 7 นัดชนะ 5 ยังไม่เสมอแพ้ 2 มี 14 แต้ม ส่วนทีมเยือนเอซีมิลาน อยู่อันดับที่ 1 ของตาราง แข่ง 7 นัดชนะ 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 17 แต้ม สถิติทีมเยือนยังไม่แพ้ใครนะครับ สถิติการเจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บ้านนาโปลี เสมอไป 2-2 มาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของ เจ้าบ้าน ในลีก สะดุดแพ้แค่นัดเดียวนะครับ ก็คือเปิดบ้านแพ้ซัสซูโล 2-0 แต่ว่านัดล่าสุดไปเยือนโบโลญญาก็ชนะไป 1-0 ส่วนทีมเยือน เอซีมิลาน 5 นัดหลังสุด ไม่แพ้ใคร แต่ว่าหนักไปค่อนข้าง ทางเสมอนะครับ ก็คือ นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวโรนาไป 2-2 แต่ว่าคืนนี้ กับกำแพงให้เจ้าบ้านเหนือกว่านิดๆ ผมมองไปที่ทีมเยือนเอซีมิลานเสมอเป็นอย่างต่ำ คู่นี้ควันธงเอซีมิลาน คู่ต่อไป ศึกลาลิกาสเปน กรานาดาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บายาโดริด คู่นี้ กำแพงวางมาครึ่งชั้น แต่ว่าไหลลงเหลือ กรานาดาเหนือกว่าแค่นิดๆนะครับ ไปดูสถิติกันเลย เจ้าบ้าน แข่งไปแล้ว 8 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 14 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทีมเยือน อยู่อันดับบ๊วยนะครับ แข่ง 9 นัด ชนะแค่ 1 นัด เสมอ 3 แพ้ 5 มี 6 แต้มอยู่อันดับที่ 20 สถิติการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กรานาดาเปิดบ้านเฉือนบายาโดลิดไป2-1 ไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดในลีกของเจ้าบ้านกรานาดา แพ้แค่นัดเดียวก็คือนัดล่าสุด บุกไปแพ้โซเซดัด 2-0 ส่วนทีมเยือน บายาโดลิด 5 นัดหลังสุด ชนะแค่นัดเดียวก็คือนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบา 2-1 แต่เกมเยือน ยังไม่ชนะใครเลย คู่นี้ กำแพงไหลลง แต่ผมก็ยังกัดฟันสู้ ชอบไปที่เจ้าบ้านกรานาดา เสมอเป็นอย่างต่ำ คู่นี้ มองไปที่กรานาดา แน่นอน สรุปทีเด็ดประจำวัน 4 บอลชุดในค่ำคืนนี้ เลสเตอร์ซิตี้ RS โรม่า เอซีมิลาน และ กรานาดา ส่วน1บอลเต็ง ผมมองไปที่เลสเตอร์ซิตี้
สำหรับแฟนบอลอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนลีกไหน คอมเมนต์มาได้เลย ใต้คลิป ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ